สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. วันนี้ป้าอ้อยขยันมากเลยค่ะ เช้าขึ้นมาซักผ้า ปั่นผ้า เรียนหนังสือกับครูโอ๊ตอีก 4-5 ชั่วโมง จากนั้นก็นี่เลยค่ะ เตรียมตัวทำความสะอาดบ้านค่ะ เวลาทำความสะอาดบ้านก็จะเริ่มจาก ถ้าบ้านเราที่ไทยก็คือการกวาด แต่ป้าอ้อยจะต้องดูดฝุ่นก่อน เครื่องดูดฝุ่นเราก็จะมีทั้งแบบโบราณและแบบใหม่ นั่นก็คือใช้แวคคุมที่มีสายยาวๆนั่นแหละ หรือไม่ก็เป็นเครื่องดูดไฟฟ้าอันเล็กๆ หรือไม่ก็อันนี้แหละค่ะ ทำการกำจัดไอ้บรรดาขี้ฝุ่นทั้งหลายตามพื้น แต่ละวิธีก็ต่างกันไป วันนี้ป้าอ้อยจะทำแวคคุมค่ะ นู่นสายยาวๆนั่นแหละค่ะ เครื่องดูดฝุ่นสมัยออกจะโบราณนิดนึง แต่ว่ามันมีประสิทธิภาพดีมากมายทีเดียว ก็เลยสลับกันใช้เครื่องนู้นบ้าง เครื่องนี้บ้าง แต่กับไอ้เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้แหละดีที่สุด เพราะว่าทุกซอกทุกมุมและความแรงของมันดีมาก ป้าอ้อยก็จะเริ่มจากตรงทางเดินเล็กๆของบ้านที่อยู่ด้านของข้างห้องน้ำนี่แหละค่ะ นี่เป็นห้องนอนที่เราปูพรม เพราะฉะนั้นห้องนอน2ห้องปูพรมเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าไปทำการดูดฝุ่นด้วย ตัวดูดอันยาวๆ มันจะต้องใช้ที่ดูดต่างกัน ซึ่งป้าอ้อยก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยนั่นค่ะ อันขาวๆใหญ่ๆ เป็นที่ดูดที่ใช้กับพรม ส่วนที่ดูดฝุ่นที่ใช้กับพื้นไม้หรือพื้นผ้ายางก็จะต่างกันออกไป นี่ค่ะ พร้อมแล้วป้าอ้อยก็ลงมือดูดฝุ่นตามซอกตามมุมต่างๆ เราก็เริ่มจากเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮอลเวย์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ทางเดินเล็กๆเนี่ย แล้วก็เข้าไปดูดในห้องน้ำของป้าอ้อย จากนั้นก็เข้าไปดูดในห้องทำงาน แล้วก็ออกมาดูดที่ห้องรับแขกค่ะ อันไหนเลื่อนได้ก็เลื่อน อันไหนเลื่อนไม่ได้ก็ไม่เลื่อน เพราะว่าเราก็ทำบ่อยๆ ป้าอ้อยขยันค่ะ ก็อาทิตย์หนึ่ง2ครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งแล้วแต่โอกาสนะคะ แล้วก็ป้าอ้อยเป็นคนทำงานไวค่ะ <laughs> บางทีทำแล้วก็เหมือนไม่เรียบร้อยไม่เสร็จนะคะ ก็ดูดไม้ อันนี้เป็นห้องรับแขกก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อย แล้วตรงนี้ก็คือที่นั่งที่ทุกๆเช้าคุณลุงจะตื่นขึ้นมาก็จะมานั่งตรงนี้ค่ะ นั่งไปก็ดูคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ที่เธอดูอ่ะก็จะเป็นพวกข่าว แล้วก็เป็นเรื่องขำๆพักผ่อนสมองของ TikTok แล้วก็ดูพวกคลิปวิดีโอถ้าชอบไป hunting ก็คือการล่าสัตว์ การยิงธนู การเข้าป่า การ Camping เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่คุณห้องส่วนห้องนี้เหรอคะ ห้องนี้คือห้องออกกำลังกายค่ะ ก็ดูดเหมือนกัน แต่ก็ต้องค่อยๆทำ เพราะว่าไอ้เครื่องออกกำลังกายเนี่ยบอกตรงว่ามันเกะกะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ละค่ะ จากนั้นก็นี่ห้องครัวค่ะ ก็เข้ามาดูดฝุ่นในห้องครัวต่อมีซอกเล็กซอกน้อย อ้าว พอดูดฝุ่นเสร็จแล้วป้าอ้อยก็มาเปลี่ยนที่ดูดนะคะ เพื่อเข้าไปดูดฝุ่นดูดบนพรมค่ะ ต้องใช้ที่ดูดอีกอันที่ใช้เฉพาะสำหรับพรม เวลาที่เราขยันทำความสะอาดพรมหน่อย เพราะมันเป็นห้องนอน ก็จะทำให้ในห้องนอนของเราเนี่ยไม่มีฝุ่น แต่ในห้องนอนของเราเนี่ยคุณลุงก็จะมีเครื่องอบไอน้ำอีกอันหนึ่งนะคะ ที่เป็น มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ละป้าอ้อยก็เรียกไม่ถูก ที่มันทำให้ละอองน้ำออกมาระเหยออกมาแล้วก็ทำให้เราได้รับอากาศที่สดชื่นเย็นสบาย นั่นแหละค่ะป้าอ้อยก็ดูดทุกซอกทุกมุมของห้องนอน ห้องนี้ห้องนู้น ดูดจนกว่าจะสะอาด แล้วก็จากนั้นก็คือ เมื่อดูดฝุ่ ฝุ่นเสร็จก็ต่อไปก็คือการถูค่ะ ในตู้นี้จะเป็นเก็บเครื่องต่างๆที่ใช้ทำความสะอาดที่นี่เนี่ยเวลาจะใช้ทำความสะอาดอะไรเนี่ยเขาก็จะต่างกันไปนะกระจกก็อย่างหนึ่งพื้นก็อย่างไอ้ขวดเนี้ยป้าอ้อยใช้น้ำยาที่เขาใช้ทำความสะอาดพื้นไม้ที่ใช้เพชรเช็ดไม้เนี่ยมาผสมกับน้ำอุ่นแล้วก็ใช้ไอ้แปรงอันเนี้ยเป็นตัวถูพอผสมกับน้ำอุ่นเนี่ยแทนที่ป้าอ้อยจะเอาแปรงอันเนี้ยลงไปแช่แล้วก็ บะอะไรนะเหยียบให้มันแห้งแล้วเอามาเช็ดไม่เอาค่ะเพราะว่าบ้านมันจะเปียกหน่อยนะคะป้าอ้อยก็ใช้วิธี ใส่มันในขวดสเปรย์แล้วก็ฉีดค่ะแล้วก็ใช้ม็อบแห้งอันเนี้ยถูมันก็ออกมาแห้งแล้วก็ทำให้พื้นบ้านที่เป็นไม้ของเราเนี่ยใสสะอาดรวมทั้งพื้นยางแบบนี้ที่ในห้องน้ำด้วยก็จะใสสะอาดเป็นมันผลับทีเดียวค่ะก็ต้องใช้เวลาหน่อยความจริงก็ปวดแขนยังไม่หายดีนะคะก็ต้องค่อยๆทำอะค่ะแต่ถ้าไม่ทำนะบ้านมันก็สกปรกแหละป้าอ้อยก็ทำเท่าที่ป้าอ้อยทำได้นะคะจนกว่าเมื่อไหร่ที่แขนหรือหัวไหล่จะหายดีเมื่อนั้นนะไม่ต้องห่วงเนี่ยก็คืองานแบบนี้คืองานส่วนหนึ่งของการทำงานบ้าน ต้องรู้จักรักษาความสะอาดเช็ดฝุ่นนอกเหนือจากที่ป้าอ้อยทั้งกวาดและก็เช็ดก็จะต้องมีการเช็ดพวก โซฟา โต๊ะโค้ชเขาเรียกอะไรนะโค้ช เรียกว่าอะไรนะป้าอ้อยก็ลืมไปแล้วก็พวกที่นั่งพวกนี้แหละแล้วก็ยังรวมทั้งพวกห้องครัวเครื่องใช้ข้าวของขอบหน้าต่างห้องน้ำแต่ว่าไม่ได้ทำทีเดียวหรอกรวมทั้งตู้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็ต้องเก็บแต่เรื่องของการปัดกวาดเช็ดถูพื้นเนี่ยมันก็ต้องทำบ่อยหน่อยเพราะว่าเราเดินไปเดินมาเข้านอกออกในเนี่ยมันก็จะมีขี้ฝุ่นสะสมอยู่ตามเชลฟ์ต่างๆเนี่ยก็ต้องคอยเช็ด กระจกช่วงนี้เป็นหน้าหนาวพวกประตูหน้าต่างเนี่ยป้าอ้อยก็จะเช็ดแต่ด้านในเพราะว่าด้านนอกอากาศมันหนาวก็ยังไม่ทำเดี๋ยวรอให้อากาศร้อนๆหรืออากาศอุ่นดีซะก่อนแล้วก็ค่อยออกไปทำการเช็ดกระจกด้านนอกทีละบานทีละบาน เห็นไหมล่ะเงาไหมเป็นเงาเป็นแสงสะท้อนเลย อย่างสวยแล้วก็หอมด้วยอีกต่างหาก ทำความสะอาดบ้านเสร็จป้าอ้อยก็ทำกายภาพค่ะ ทำมันทุกวันตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาจนป่านเนี้ย มันก็ดีขึ้นนะ พอมาตอนหลังหลังจากไปทำ MRI มาเนี่ย แล้วก็ทำแบบเนี้ยครั้งละ 30 ด้านข้าง แล้วเดี๋ยวมีด้านหน้า แล้วก็ยืนเอามือทาบกับ ข้างฝาบ้าน แล้วก็ยื่นหน้าออกไปเพื่อให้แขนตรึงอีกอย่างละ 30 ทำทุกวันเลยค่ะ ทำความสะอาดบ้านเสร็จก็ทำต่อ วันนี้ป้าอ้อยขยันที่สุดในโลกเลยค่ะ <laughs> บางวันก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แล้วแต่ความขยันของแต่ละวันค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตหลังเกษียณไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านแล้ว วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของป้าอ้อยในชนบทของสหรัฐอเมริกา หญิงไทยสูงวัยกับสามีฝรั่งค่ะ เราจะพบกันใหม่ในวันต่อๆไปมาชมกันว่าพรุ่งนี้ป้าอ้อยจะนำเสนอคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย บ๊ายบาย